สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ออกมานอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาไลฟ์สดในรถนะครับ ช่วงรอประชุมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับที่ไม่ต้องเสียภาษี ในการทำประกอบธุรกิจนะครับ หรือว่าประกันในการประกอบอาชีพนะครับ ก็ตอนนี้วันก่อนเนี่ยครับพอดีผมได้มีโอกาสนะครับ ไปคุยกับกลุ่มลูกศิษย์นะครับ แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยก็คุยกันเล่นๆนะครับว่า อาจารย์มีอาชีพอะไรบ้างที่ทำในประเทศนี้นะครับ แล้วไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยนะครับ ผมก็เลยไปดูว่าไม่มีอาชีพอะไรนะครับ ที่เราไม่ต้องเสียภาษีเลย ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้นะครับ ก็ไปรวบรวมมานะครับ ก็มีทั้งหมด 3 อาชีพนะครับ ซึ่งได้รับยกเว้นตามกฎหมายเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า ประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในประเทศนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะถือเป็นเงินได้ ไม่ว่าจะเป็น 40 วงเล็บ 1 ประเภทเงินเดือนค่าจ้างต่างๆนะครับ ไปจนถึงวงเล็บ 8 นะครับ ฉะนั้นทุกคนที่มีเงินได้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็เข้าข้อกฎหมายที่ว่าคุณมีเงินได้แล้วต้องเสียภาษี นะครับ ฉะนั้นวันนี้เรามาดูซิว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ ที่ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องสวัสดีสมาชิกก่อนนะครับนะสมาชิก มีใครบ้างครับวันนี้ทักทายกันเข้ามาแล้ว สวัสดีคุณกิ้งนะครับ สวัสดีคุณหนิงนะครับ สวัสดีคุณออนอนงนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณอุมาพรนะครับ สวัสดีคุณวิภารัตน์สวัสดีคุณธนาวุฒินะครับ สวัสดีครูใหม่ด้วยนะครับนะครูใหม่สอนโยคะนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณ ชิดชนกนะครับ นะก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูก่อนนะครับ ว่าเงินได้ทั้งหมด 8 ประเภทเนี่ยเราก็คงไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะครับ ว่ามีเงินได้อะไรบ้างนะครับฉะนั้นเงินได้ใน 8 ประเภทเนี่ยมันก็จะเป็นต้องเสียภาษีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเรามาดูซิว่ามีเงินได้ประเภทไหนบ้างที่ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ที่ไม่ต้องเสียภาษีเลยเนี่ยเงินได้ประเภทแรกเลย ถ้าเกิดว่าเราประกอบกิจการขายสแตมป์นะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ขายสแตมป์ให้กับของภาครัฐเนี่ย นะครับ ขายไปรษณีย์ขายสแตมป์เนี่ยนะครับนะอากรสแตมป์เหล่านี้นะครับ ได้รับยกเว้นนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีนะครับดังนั้นคุณไปรับจากไปรษณีย์มานะครับ แล้วมาขายต่อเนี่ยถ้าเป็นเงินได้จากการขายสแตมป์เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี นะครับ แต่ต้องเป็นสแตมป์ใหม่นะสแตมป์เก่าเนี่ยยังเสียภาษีอยู่เพราะมีหลายกิจการในห้างนะครับ นักสะสมของเก่าเนี่ยก็ซื้อสแตมป์เก่ามานะครับ แล้วก็มาขายถ้าเป็นสแตมป์เก่าแล้วมาขายเป็นพวกนักสะสมเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเสียภาษีนะครับ ถือเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 8 อยู่นะครับ มันจะกลายเป็นของสะสมไปนะครับก็ถือว่าต้องเสียภาษีฉะนั้นเงื่อนไขของเงินได้ที่ได้รับยกเว้นนะครับบุคคลธรรมดาเนี่ยก็คือขายสแตมป์นะครับจะต้องเป็นสแตมป์ของรัฐเท่านั้นนะฉะนั้นบางคนบอกว่าขายสแตมป์เหมือนกันแต่เป็นขายสแตมป์ของร้านสะดวกซื้อนะครับเดี๋ยวนี้ก็ตอนที่ร้านสะดวกซื้อเขาเปิดโปรโมชั่นต่างๆบางคนก็มีการขายสแตมป์กันเพราะว่าเอาสแตมป์หลายๆดวงเนี่ยไปแลกได้สิ่งของที่เราอยากได้นะครับก็มีการขายสแตมป์นั้นสแตมป์ที่ขายกรณีที่ไม่ใช่ของรัฐเนี่ยยังถือเป็นเงินได้40วงเล็บ8นะครับมีรายได้ก็ต้องนำไปเสียภาษีอยู่ดีนะครับ อาชีพที่2นะครับที่ไม่ต้องเสียภาษีนะครับอาชีพที่ไม่ต้องเสียภาษีอาชีพที่2ก็คืออาชีพของชาวนา นะครับใครที่เป็นชาวนาในประเทศนี้นะคือเกษตรกร ทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะครับเสียภาษีหมดเลยไม่ว่าคุณจะปลูกทุเรียนปลูกเงาะนะครับทำนาเกลือเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับถือว่าเป็นเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับแต่เกษตรกรที่จะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีจากเงินได้นั้นนะครับก็มีอยู่ประเภทเดียวก็คือเกษตรกรที่เป็นชาวนา นะครับใครที่เป็นชาวนาเนี่ยก็จะได้รับยกเว้นภาษีนะครับแต่ว่าภาษีที่นี้เนี่ยคุณจะต้องทำนาของคุณเองนะ เขาเรียกว่าข้าวที่ได้จากการเกษตรกรรมหรือทำของเราเองเนี่ยจะได้รับยกเว้นนะไม่ว่าตัวเราทำเองหรือครอบครัวเราทำเนี่ยได้รับยกเว้นหมดนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่าคุณเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับแล้วก็ไปขึ้นตามขั้นตอนนะครับก็มีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเกษตรอำเภอนะครับซึ่งก็จะมีการให้ขึ้นบัญชีของเกษตรกรฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยนะชาวนาชาวไร่ชาวสวนเนี่ยก็จะต้องไปขึ้นบัญชีเหมือนครั้งที่แล้วที่รัฐบาลให้เงินอุดหนุนเกษตรกรเนี่ยนะครับก็ได้จากการที่เราไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรนี่แหละนะครับบางคนบอกอ้าวไม่ได้ทำเกษตรกรเลยนะคืออาจจะทำไปนานแล้วฐานข้อมูลไม่เปลี่ยนฉะนั้นเวลาเราไปรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลบอกว่าคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นเกษตรกรหลายคนบอกไม่ใช่นะครับฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะมีการลงนะครับลงทะเบียนเกษตรกรถ้าเราลงทะเบียนเกษตรกรแล้วมีเงินได้จากการทำนาที่เราปลูกขึ้นมาเองนะครับจากการขายข้าวเนี่ยจะได้รับยกเว้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะไปซื้อข้าวจากคนอื่นแล้วมาขายต่ออันนี้ก็ไม่ได้รับยกเว้นนะครับนี่ก็คือเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเอามาเป็นเกร็ดความรู้กันนะครับว่าถ้ามีคนถามเราว่าอ้าว นะอาจารย์จอม อาชีพอะไรบ้างในประเทศนี้ที่ไม่ต้องเสียภาษีก็ได้ละ2อาชีพนะครับ1ก็คือขายสแตมป์2ก็คือชาวนาที่ทำนาของตัวเองนะครับแต่ถ้าซื้อมาแล้วมาขายต่อก็ยังถือเป็นเงินได้40วงเล็บ8นะครับอาชีพสุดท้ายที่ผมไปดูมาแล้วเนี่ยนะครับว่า ได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีนะครับก็คือ อาชีพขายฉลาก กินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับที่พี่ๆน้องๆจากจังหวัดเลยเนี่ยโดยมากแล้วเขาบอกว่าเป็นโอจังหวัดยอดฮิตเลยนะครับเลยนี่ถือว่าเป็นการขายเขาเรียกว่า สลากกินแบ่งที่เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับแทบจะทั้งหมู่บ้านขายสลากกินแบ่งกันหมดนะครับถ้าเกิดมีรายได้จากการขายสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากงวดพิเศษนะครับหรือสลากกินแบ่งปกติก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าเป็นออกมาจากกองสลากเนี่ยนะครับจะได้รับยกเว้นไม่ต้องนำมาเสียภาษีฉะนั้นหลายๆคนที่ขายเนี่ยนะครับปรากฏว่าซื้อมา80 บาท85 บาทมาขาย100มีกำไรเนี่ยนะครับนะต่อให้มีกำไรก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับเพราะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นภาษี นะแต่ที่เขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดขายฉลากอย่างอื่นน่ะฉลาก ออมสินอะไรพวกนี้อันนี้ต้องเสียภาษี นะครับให้เฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะที่ออกจากกองสลากนะครับทีนี้ถามต่อว่าอ้าวแล้วไอ้พวกที่ ชาวบ้านที่เขาคนขายลอตเตอรี่ที่มาขายนะครับลอตเตอรี่ในราคาที่สูงกว่าปกติเนี่ยไอ้เงินได้ที่ขายเกินนะ80 บาทหน้าฉลากเนี่ยต้องเสียภาษีไหมก็ไม่ต้องเสียคือได้รับยกเว้นเหมือนกันนะครับแต่คุณก็จะมีความผิดในเรื่องของกฎหมายที่ขายเกินราคานะครับก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดขายฉลากกินแบ่งเมื่อไหร่เนี่ยนะครับได้รับยกเว้นนะครับไม่ต้องนำมาเสียภาษีทันทีนะครับสรุปกันวันนี้แบบเร็วๆนะครับมาเร็วไปเร็วเนี่ยประมาณสัก10 นาทีนะครับเราจะคุยเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับทุกๆวันนะครับที่เป็นวันทำงานปกตินะครับถ้าวันหยุดนี้เราก็ได้พักผ่อนกันนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้ไปเพิ่มเติมนะครับว่า อาชีพที่ไม่ต้องเสียภาษี นะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเนี่ยก็คือ1นะครับขายอากรสแตมป์ นะครับหรือสแตมป์ที่ได้จากไปรษณีย์เนี่ยนะครับ2ก็คือ เป็นชาวนาขายข้าวจากการที่เราปลูกเองนะครับต้องอย่าลืมว่าเราต้องปลูกเองและต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้วยนะครับ3ก็คือขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็เป็น3อาชีพนะครับเป็น3อาชีพที่ได้รับยกเว้นก็เอามาไลฟ์ให้ฟังว่า มีเพื่อนๆแซวกันว่าเอ้ยทำทุกอย่างเนี่ยต้องเสียภาษีหมดบอกว่าใช่นะครับแต่ยกเว้น3อาชีพนี้เท่านั้นที่ได้รับยกเว้นตามกฎหมายนะครับฉะนั้นหลายคนบอกอ๋อถ้าอย่างนี้ก็ไป ค้าขายขายฉลากกินแบ่งเลยต่อไปนะครับก็เขาเรียกว่าก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับอ๋อนิดนึงว่าฉลากกินแบ่งเนี่ย ยี่ปัวนี่ไม่เกี่ยวนะครับถ้าใครเป็นยี่ปัวเนี่ยยังต้องเสียภาษีเป็น40วงเล็บ8ปกตินะครับให้เฉพาะบุคคลธรรมดานะครับให้เฉพาะบุคคลธรรมดาที่เป็นคนขายรายย่อยเท่านั้นเองนะครับก็วันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า ออกมาประชุมนอกสถานที่ก็เดี๋ยวจะต้องประชุมต่อนะครับวันนี้ก็สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับก็หวังว่าจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปพูดคุยกันนะครับในผู้เพื่อนๆนักวิชาชีพในผู้ประกอบการเวลามีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งเวลาเป็น consult เป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันก็จะมีคนมาสอบถามเยอะแยะมากมายนะครับอย่างน้อยๆก็รู้แล้วว่าอ่ะมันมี3อาชีพนี้นะที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีนะครับก็วันนี้ขอบคุณสมาชิกทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีพี่เจนด้วยนะครับนะสวัสดีคุณณภาพรนะครับ นะสวัสดี คุณดวงดาวนะครับแล้วก็สวัสดีคุณวันนีสวัสดีพี่สมด้วยครับสวัสดีคุณแนนนะครับก็สวัสดีตุ๊กตานะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีภัทราพรเตปินสวัสดีคุณปูด้วยนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ความรู้อะไรมากมายนะครับแต่เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราเติมเต็มกันไว้นะครับว่าวันหนึ่งถ้าได้ไปคุยในหมู่ โต๊ะอาหารนะครับเพราะเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นนักบัญชีมีอาชีพไหนบ้างนะไอ้พวกนักภาษีเนี่ยบอกมาซิว่าไม่ต้องเสียภาษีนะครับก็มีแน่ๆก็คือ3อาชีพที่ประกอบแล้วได้รับยกเว้นนะครับก็ฝากไว้นะครับว่าเอาไปพูดคุยสนุกสนานกันในวงนักบัญชีด้วยกันนะครับก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ฝากกด1นะครับถ้ามีข้อสงสัยในอาชีพที่พูดมาก็กด2แล้วก็พิมพ์คำถามต่อท้าย นะครับวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยที่อยู่เบื้องหลังนะครับขอบคุณครับ